นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ จัดกิจกรรมเสาร์หรรษา โดยมีกิจกรรมมัสคอตพาเหรด กิจกรรมบนเวทีพร้อมแจกของรางวัลมากมาย รถอาหารฟู้ดทรัค ปาโป่ง ยิงปืน โยนห่วง และได้รับการสนับสนุนจากโชกี้โชกี้ ช็อกโกแลตแท่ง ขนมยูโร ที่นำมาแจกให้น้องๆ เด็กๆ สร้างความสุขสันต์ให้กับเด็กที่ไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ เมื่อวันเด็กที่ผ่านมา
โดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกู่ดินขาว คิดส์โซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม